เอ๊ะ เอาล่ะ สวัส สวัสดีทุกคนด้วยฮะ วันนี้มาแป๊บๆหนึ่งนะ มีเรื่องแบบ อยากจะ อยากจะเล่าเป็นแบบว่า เก็บไว้ในช่องเฉยๆอะ แล้วก็มาทดสอบไมค์อะไรนิดหน่อยด้วย เพิ่งได้ไมค์ใหม่มาก็เลยแบบ อยาก <laughs> จะทดสอบเสียงว่า โอเค ดีหรือยัง สวัสดีทุกคนด้วยฮะที่เข้ามา ห้านาทีจริงไหม ห้านาทีทอง ห้านาทีของจริงเลยล่ะ ผมไม่ได้กะจะมานานอยู่แล้ว แอบแอบมาตอนดึกๆ เอาล่ะ คำถามแรกนะ เสียงไมค์ของผมมีอะไรผิดปกติไหมเอ่ย เพิ่ม noise gate หน่อยครับ มันคืออะไรอะ แย่ละ คือมันมีเสียงรบกวนเหรอ หรือยังไงเอ่ย ไม่ปกติ หรือเรื่อง คือแบบว่า นั่นแหละ ยังปรับให้มันแบบสมดุลกับไมค์นี้ไม่ค่อยได้เลย มันจะลดเสียงซ่าๆเวลาพูดได้ อ๋อ โอเค แปลกๆ แต่อธิบายไม่ถูก <laughs> ก็ กดเพิ่มมาแล้ว มันควรเอาไปอยู่แถวๆไหนอะเนี่ย มันต้องปรับอะไรปะ แอบไลค์ก็ไม่บอก ไม่ได้ มา แอบแอบ สักห้านาทีแหละ ตามชื่อไลฟ์อ่ะ ไม่มีอะไรหรอกน่า คือ มีเรื่องเล่าไว้วันนี้ ว่า เห็นหน้าปกแล้วใช่ไหมที่ผมเอาขึ้น อยู่ไหนนะ เดี๋ยวเอาหน้าปกไลฟ์ขึ้นมาในนี้หน่อย จึ๊บจึ๊บ นี่นี่ เอา กระโดดถีบ YouTube เลย คือเรื่องสยองสองบรรทัดนี่มันสองบรรทัดจริงๆนะ คือเมื่อประมาณสองวันที่แล้วอ่ะ ผมมี เมลส่งมาว่า ช่อง YouTube ของคุณมีโอกาสถูกปิดการสร้างรายได้ เนื่องจากเนื้อหาไม่เป็นไปตามมาตรฐานชุมชน แล้วคือแบบ โอ้ my god เนื้อหาของฉัน โดนอะไรหรอ แล้วแบบผมก็ไปตามหาเลยว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ ฉันก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนะ แบบ Web Novel เขาก็อนุญาตให้มาทำนะเว้ย แล้วแล้วคือแบบผมก็ไปอ่านรายละเอียดไงว่าโอเค รายละเอียดเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนเนี้ยผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเนื้อหาดันบ้าน แต่ว่ามันก็ไปโดนเรื่องแบบว่า คุณไม่ได้เอาเนื้อหาที่เป็นของคุณเองมาลง ซึ่งเรื่องเพลงไม่ไม่ใช่ฮะ เรื่องเพลงนี่ผมรอด <laughs> แต่ว่าแบบเป็นเนื้อหาที่แบบ อ่า อาจจะซ้ำกับคนอื่น ผมก็งงเลยว่า อ่ะแชงฟอร์ Web Novel ซ้ำกับใครอ่ะ คนไทยมีคนทำด้วยเหรอ <laughs> แล้วก็ เหมือนเขาอ่ะ ทาง YouTube มันเหมือนให้ผมอัดคลิป เป็นคลิปผมอธิบายว่า เป็นการอุทธรณ์ว่าทำไมผมถึงไม่ผิดกฎ ให้อธิบายนะว่า คุณ ไม่ได้เอาคลิปของคนอื่นมาจริงๆ ไม่ได้เอาเนื้อหาของคนอื่นมา ผมนี่แบบ อ่า จัดเลยไลฟ์ แล้วผมพูดหน้ากล้องไม่เก่งด้วยไง พยายามแบบพูดอธิบายว่านี่ YouTube คุณเข้าใจผิดนะ เนื้อหาของเราไม่ได้เอาเนื้อหาของคนอื่นมา ผมเอาเนื้อหาจาก Web Novel ก็เปิด Web Novel มาแล้วแบบเปิดกระบวนการแปล เปิดกระบวนการตัดต่อ หลายๆอย่างมาแล้วแบบอ๋อ แล้วคือแบบผมใจสั่นมากเลยอะ คือแบบ ผมกลัวนะว่าคือถ้าเราไม่ได้สร้างรายได้อะ ผมอาจจะ <laughs> มีโอกาสไม่ได้ทำต่อไงเพราะมันทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่ามันค่อนข้างกินเวลา แล้วผมอยากทำให้จบออเคสตรามากเลยอะ <laughs> มันไม่ ระบบขยะ ขอบคุณคุณ Dragon X Lucifer สู่การเป็นผู้ค้นพบ unique สำหรับเดือนนี้ด้วยฮะ แล้วคือมันบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันในการ ดูเรื่องระบบต่างๆว่าที่เรา YouTube เห็นว่า เราเป็นคนทำเองทั้งหมด ทั้งกระบวนการแปล กระบวนการตัดต่อ กระบวนการพากย์เสียง ก็นำมาเปิดการสร้างรายได้ได้เหมือนเดิม แล้วคือ ที่ผมมาตั้งไลฟ์ตอนนี้คือผมทำรีบทำปกเลยว่า YouTube มันเพิ่งแบบว่าอนุมัติเมื่อกี้เลย ในที่สุดก็รอดแล้ว สามารถทำต่อได้ โคตรน่ากลัวเลยอะ ผม คือ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกช่องสปอยมันยังอยู่ได้ แต่ ถ้าช่องเราโดนนะ สยองขวัญจัด อืม ก็ประมาณประมาณนี้แหละเรื่องเล่าวันนี้ คือไม่คิดว่ามันจะโดนกับตัวเองนะเนี่ยไอการที่แบบ โดน YouTube ยื่นมาว่าให้เรายื่นอุทธรณ์อะ น่าเคียวถึงน่าเคียวติเมตเลย เราจะนับว่าเป็นสปอยไหม อืม คือจริงๆอ่ะ เรื่องการสปอยอ่ะ YouTube มันมีการอนุญาตให้เรานำเนื้อหาอนิเมะ หนังอะไรพวกนี้มาพูดได้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่การนำเนื้อหามาลงเลยเป็นการนำมาทำใหม่ เขาเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ fair use ในการใช้ ซึ่งถ้าไม่โดนเจ้าของลิขสิทธิ์ฟ้อง ทาง YouTube สามารถอนุญาตให้เราทำได้ ยินดีต้อนรับคุณ โอนี่ชัง เอส เอส อาร์ เข้าสู่การเป็นนักบุกเบิกด้วยครับ นั่นแหละ ก็เลยสุดท้ายก็รอดมาได้ ด้วยความแบบตื่นเต้นมากๆว่ามันจะรอดหรือเปล่า เอาล่ะ คือที่จะมาพูดก็มีแค่นี้แหละ มาตั้งว่าเป็นแบบประสบการณ์เฉยๆ ตอนนี้รอคลิป X-Day อย่างเดียวเลยไกลๆแล้ว แล้วก็ สำหรับสมาชิกนะ ประมาณวันอาทิตย์นี้ มันผมจะ น่าจะมีลงคลิปของหนังสือความจริงของโลกบท ซิกบูมแหละ คงจะไม่พลาด <laughs> แล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็ หลังจบศึกซิกบูมน่าจะมีลงให้ดูอยู่ อาทิตย์อาทิตย์นี้คือพรุ่งนี้ อ่าวันพรุ่งนี้ใช่วันนี้วันเสาร์แล้ว ไป เลยห้านาทีมาสิบนาทีรีบลงไลฟ์ ยังไม่นอนหรอกครับกำลังจะนอนแล้วครับคือ คือวันเนี้ยที่ผมมาอันนี้ผมก็ จะมาเล่าเรื่องของตัวเองเฉยๆว่า โดน YouTube สั่งให้อุทธรณ์ เป็นแค่เป็นประสบการณ์ชีวิตเลยอะ ไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเอง ลองทำเรื่องอื่นไหมครับ ก็เรื่องอื่น เรื่องอื่นก็ อืมนั่นน่ะสินะ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องอื่นเยอะขนาดนั้นด้วยอุทธรณ์เรื่องอะไรคลิปคลิปของมันขึ้นว่าคลิปของผมมัน เป็นการนำเนื้อหาของคนอื่นมาใช้ซึ่งผมยื่นแล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นห่วง แง้มๆ spoil หน่อย spoil เรื่องอะไรดีล่ะ ไม่ว่ายังไงดิสลอก็จะอยู่กับคุณตลอดไปน่ากลัวก็ทีเงียบๆไปหน่อย นานไหมจะได้สู้กับแอมิเลีย ช่วงประมาณ สองสามคลิปแหละ ใกล้ๆ spoil เรื่องคอสเพย์ ขอร้องแหละใครมัน ใครมันเป็นคนพูดเรื่องคอสเพย์ขึ้นมาเนี่ย ออเคสตราก็น่าจะหลังแอลิมแอมิเลียแหละ สักช่วงช่วงหนึ่ง ฮ่าฮ่า โอเคเอาเป็นว่าถ้า สัก ตีหนึ่งสี่สิบผมน่าจะลงแล้ว สองสามคลิปปีหน้าเลย โอ้ อาจจะ อยู่ในช่วงขั้นขึ้นขึ้นปีใหม่อยู่นะ ได้ไอเดียรูปของอเมเลียยังฮะ ไอ <laughs> ไอเดียนี้ผมเปิดหลายๆรูปดูแล้วอ่ะ อ่า รูปของคนที่เป็นแสดงเป็นแม่มดในเรื่อง Snow White คนนั้นก็สวยดีนะ ถูกใจอยู่ ก็สนใจว่า <laughs> ไม่ข้อความถูกถอน วันนี้มาไวลงไว สรุปเรื่องใหม่ ผมต้อง ใส่ฟิลเตอร์อะไรอีกหรือเปล่านะ รู้สึกว่าสติกเกอร์เปลี่ยนไปใช่ฮะสติกเกอร์ผมเปลี่ยนยกเซตเลย ชอบเพนซิลก้อนแบบเก่ามากกว่า อืม เพนซิลก้อน อ่า เป็นรูปเดิมแต่เอามาทำเป็นแบบรูปแบบใหม่ อืม ด้วยความที่แบบผมอยากทำให้แบบมันเห็นหน้าชัดอะ แต่แบบเก่ามันเห็นมือใหญ่กว่านี้ชัดกว่านี้ เข้าใจได้อยู่ เอาเป็นว่า เตรียมลงแล้ว ไม่ว่ายังไงผมก็ชอบแค่ดีฟสลอเออ อ่าเฮ้ย อยากเล่นจัง ใหม่ๆมามันจะทำเสียงกับมันแบบอันนั้นหรือเปล่านะ อรุณสวัสดิ์ไม่สิสายันสวัสดิ์ทุกคนนะ เสียงเป็นไงบ้างอะ <laughs> มันแปลกจากเดิมขนาดไหน <laughs> แอดลองร้องว่า วู้ฮู้แบบฟิลกำลังสนุกหน่อยสิ ว้า เสียงดีเหมือนเดิมเลย อารมณ์แบบซันลาคุวู้ฮู้ไอ เหินเฉย เสียงดูลึกขึ้นลึกขึ้นนี่ยังไงเนี่ย ชัดดีแต่มันติดเสียงน้อยมานิดหน่อย อืม โอเค แสดงว่าต้องไปแก้เรื่องน้อยสินะ โอ้ได้ยินแล้ว มันแสแส ถ้าผมยัดฟิลเตอร์ตัวนี้เข้าไป มันจะ เสียงน้อยมันจะหายไหม แต่ว่า กลัว กลัวว่าถ้าแบบ ยัดฟิลเตอร์ตัด noise แล้วเสียงมันจะขาดหายนะสิ แล้วก็พูดใกล้ไมค์กว่านี้ คือไมค์มันตัวใหญ่อะแล้วแบบมันบังหน้าผม อุ้ยอุ้ยจะกระจี้หูตัวเอง <laughs> ใกล้ไป <laughs> รู้เรื่อง สวัสดีครับ แล้วผมเตรียมลงไลฟ์แล้ว วันนี้มาห้านาทีจริงๆ เตรียมบิดหนี ตีหนึ่งสี่สิบผมบิดหนี แอดลองพากย์ฟุตบอลกำลังร้องไห้หน่อยสิ ผมไม่เคยดูฉากนั้นเลยอ่ะ ให้ลองเสียงวีหมอ เสียงวีนะนี่นี่ทำทำไมยังไม่นอนกันอีกล่ะ อืม <laughs> สนุกกันใหญ่ ยี่สิบหกคนนะตอนนี้ เออ คือว่าผมไม่ได้ดูฟุตบอลเลยอะ แล้วผมไม่รู้เลยว่าเกี่ยวกับบอลเนี่ย มันต้องพากย์ยังไง <laughs> ไม่ต้องนอนเพราะว่ากำลังทำงานส่งจาน สู้ๆนะครับ คนทำงานส่ง เข้าใจเลย มีน่า อะไรอ่ะ ซากายาโรเซ่ ฮะ ลองเสียงเอมูไล่ให้ไปนอนหน่อยสิ อุ้ย สี่สิบแล้ว เดี๋ยวมันไหล เดี๋ยวมันไหล ผมต้องรีบบิดหนีแล้วสิ เอาเป็นว่าขอถามหน่อยนะว่าตอนนี้เสียงน้อยมันหายไปยังอ่ะ อืม เสียงแบบ เอ๊ะ มุกเน็ตหลุดต้องมาละ เหมือนวันนั้นเหรอตอนอ่านมังงะ หมุนติ้วติ้วเลยอ่ะ มุกไฟดับ ไหนๆเราก็มีทำอันนี้มาแล้ว ว้า ปิดไลฟ์นี่ นอนกันได้แล้วนะ อย่าเป็นเด็กดื้อสิ ลดเสียงมาหน่อย จะเหมือนแบบว่า กระซิบข้างหูแบบนี้ยังไงอะ เป็นเด็กดีกันนะทุกคน ฝันดีนะ ถ้าไม่ยอมทำตัวเป็นเด็กดีแล้วก็ ระวังฉันไปเข้าฝันนะ